สวัสดีครับผม พ้อกันกับผมอีกแล้วพี่น้อง ธีรเดช channel มื้อนี้ล้มหมู 100 โลอีกคือเก่า
ตกล้มหมู 100 โลนี่
ล้มหมู 100 โล
5,500 บ่
5,500
โอ้ ตาย
ตีเจ้าของหมูซะก่อนจั่งเอา
เนี่ย สารพัดมาอีกแล้ว ผมเปิดสอนได้ครับ
หาเราได้ว่าเราต้มหามันก็เศร้าฝากมึง โอ้ย หามันก็เศร้า
ความปันเรื่องเสื่อย
คือ อย่าเว้าเรื่องหญ้า บ่เคยเห็น
โอ้ อีหลอกนั่นอีกไก่
จับ
ใส่บีหรอ ใส่บีหรอ
โอ้ย ไปใส่หยังบี แต่ชีวิตของผมนี่
อย่าไปหาว่าแนวนั้น
อย่าปาก
ใส่
เอาหลาน
ใส่เพียเหรอบ่ ใส่เพียเหรอ
เออ เพีย ใส่เพีย
อย่าปาก ก็ใส่เพีย ปะตามมาเพีย ใส่เพีย ปะตามมาเพีย เขายอมแฮง เขาบอกค่อย
ๆ โอ้ หาบอกบ่แฮงนั่น
บอกเอาแต่คนสำคัญ บอกเอาแต่คนสำคัญฟัง โอ้โหเนาะ
ครับผม
นั่นคือกูอีก
ใบไหนเด้อ
ใบใหม่ดีกว่า เปลี่ยนใบใหม่
ใบบ่มีที่อยู่หั่นมีอยู่
บ่เอา สั่นบ่เอาให้
เจ้าอยู่หั่น เอามาให้ที่เดิม
กุ้งเวลาถามหาแต่พยาบาลบ่เชิญกุ้งก็สิได้ ขนาดถือกะกลัวมันเต้นนี้บักไรไม่ยัง ไม่เอาข้ามเขานำ น้ำกุ้งมันเต้น
นี่ ข้ามเขาจำไปแล้ว
มันคนละเนื้อนะ เอามา เอามากัน
เขาบอกคือเรา
กองหนึ่ง โอ้ย มันถึงกันเกินกันนี่เลย
แค่กองน่ะนะเบิ่ง
กองหนึ่ง
ใส่ตัวนี้ตับตัวนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่
ตัวนี้กูมีตับ
เฮ้ย ตีหน่อยตี ตับ
มันสันมันต้องไปพวกแม่ มันต้องมีหาสันพวกแม่
ครบ
ปาดแปดอยู่
อยู่ในหันละ
นี่มันบ่มีสันนี่
มีสันหาเอาติ
ปาดอยู่อันหนึ่งอยู่ในหันละ
ปาดแปดหน้า นั่นละ
สันบ่นี่
เออ เปลี่ยนสันแล้วน่ะ สันสุดเลยเนี่ย เนี่ย ใส่เสริมเลยบ่น่ะ
คือบ่งามคือหมู่ว่าสันตัวนี้
ความงามเขานี่มันเข้าสภาพ
บ่งามเสริมที่หัวหน้านี่
เปลี่ยนใหม่ เอาเสริมให้เลย
ปันใหญ่ ปันใหญ่ที่มันนี่
บ่เดี๋ยวอยู่ แต่ว่ามันถมกันเนี่ยบาดนี้
มันไหนมันบาง
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ มันต้องกันนั่นล่ะ
แล้วก็สิ
เออ ย้ายไปเลย
มา มา บ่ายโมง บ่าย บ่ายกว่า
ไม่ต้อง
ตายนะ ใส่ไปอย่างนี้หน่อย ผู้พ่อแปดด้วยนี่ใส่เอาไปอย่าง
โอ้ยใบสอง
เอาใส่จานไปกินนี่เขาว่าสิได้กินเดียวใส่จานน่ะ
หมูก็บ่ได้กินอยู่
นั่นถ้วยก็มีแบงแก้วเลย
โอ้ย
บ่ได้หอดอยู่
บ่ายโมง 49
ว่ากันเอา
ตัวนี้ว่ามันอ่อนมา
บ่ได้ยากหรอกเรื่องกินน่ะ
ไรวันเดียวมือตัดใส่เอา
ไปที่โค้งพ่อแปด
เพราะว่ามันทอกันหมด
เอออยากกินนะเฮ็ดโลด
ก่อนนี่ก่อนนี่เรื่องใหญ่เลย
บ่เบิ่งตัวนั้นตัวสีล้อตัวนั้น
เรื่องใหญ่
บ่หวยบ่บ่บ่
ใส่ของดีๆได้เลย
ใหญ่อยู่ในพ่อมัน
บ่ถูกบ่ถูก
ดีมันถูกมันเท่าไหร่น่ะมันเดี๋ยวขาดไปน่ะ
เดี๋ยวขาดโค้งนึงแล้ว
มันไม่ถูกมันไม่ถูก
ปาดไหมล่ะลูก
บ่ได้
ปาดตัวจีโค้งลาย
เบิดได้บ่เห็นซี่โค้งหันซี่โค้งมีขังเดียว
เนี่ยจีโค้ง
พี่
เนี่ยใช่ว่าเสียข่อยใส่
โอ้ยหุ่นหุ่นเอามาหนึ่งพ่อเอามาหนึ่งพ่อแล้วกันเอามาหนึ่ง
โอ้ย
จบ
นี่นั่นน้ำตรงน้ำใจบ่เคยมีดอกหมู่เจ้า
อันนี้คือนี่หู
เดือดมันหง
ไปไหมพ่อเสี่ยง
พี่เอาไปยังพี่
เอาหัวเราขึ้นสาดเนี่ยเออ
บ่ไม่ได้หรอกพี่ว่า
อีบ่
บ้อง
โอ้ยสองขาบ่นั่นไหมขาหนังขาหนัง
โอ้สิขัวใช่บัวบ่
ขาหนังขาหนังเอาตกตัวนั้นไปแปดแล้วบ่
ตรงหรอวะ
เอาขาหลังเอาขาหนัง
เอ้พี่ก็ไปเอาให้ดิ
ฮะไปคนเดียวก็บ่
เอาได้ตรงกลางนี่
บ่
เอาอีกว่าให้พี่ไปเอาให้นี่เออ
ซื้อเข้าเหรอ
เออลงบัญชีนะ
บอกว่าเจ้าก่อนนะ
ลงซื้อลงนี่
เอาอีกว่าเลยนี่
เอาเนาะ
แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่เกมเอาเกม
เอานี่
ลงในบัญชีเห็นว่า
เออที่กองกลางนะบ่อยากหรอก
เอา
เอิ้นบอกพี่
พี่ไปเอาก็ได้
พี่
พี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไป
เก็บแต่เดือน
ขวดใหญ่นึง
ใหญ่นึง
เอาขวดเขียวใหญ่เพิ่นนี่แม่
นะผู้ใดไหนหน่อย
เออเราครับสายเดียวกันเกม
ได้กันเนาะ
เออ
เชื่อว่า
นั่นเด็กเกียงหน่อยเอามาไม่เก็บนั่นเอาไปใส่ยัง
แม่นบอกได้ด้วยกันบ่ดอกได้ด้วยกันบ่
เอาออกในหัวใจมันนะ
เพราะเนี่ยสายแดงอยู่เจ้าเขาว่ามันสายเดียวกันเจ้าดีอะไร
บ่ได้ดื่มน้ำมันออก
สายเดียวกันมันจะหลอก
ไปไปเดี๋ยวละเราคือจะเต่า
เชื่อบ่ไปเอาเด้อหนึ่งเอาสอง
เป็นงานจบเลยมั้ง
โ
สาม
ตีเราเฮ็ดกล่องได้ดีว่ะ ได้จั่ว จักหน่อยก็เมาหวาน กินของเขาหวาน
เห็นบ่
เพราะว่าหยัง เพิ่นมาสีเขียวกินผู้เดียว
เดี๋ยวก่อนนอนหา
โอ้ย ใช้ขวดเขียวคือเบิดน่ะ หัวหน้าว่ากินคนเดียว
เดี๋ยวผมไปเอาอยู่
กำลังปันพูดกันพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อ มาเอาจักพูดไปลาบ เนื้อหมูงามๆ ไขมันนี่แทบบ่มีเลย
เบิ่งเอา
น้ำเปรี้ยว 1,000 เด้อ เอาไว้เล่าแน่
ของยี่ห้อ 1,000
แล้วเอาละ
เอาไปอีกสองกอง
โอ้ กองละ 500 มันพอซื้อแล้วบาทหนึ่ง กองละ 500 บ่หัวหน้า
ตั้งเอาไว้มันเบิ่งได้เลย โอ้ย เอามาตั้งของมันเดียวนี่ เอามาเล่าตัวสิไปขับ
ขึ้นนึก
มันก็ได้คุยนำซะบ่
มอไซค์พ่อมัน
แล้ววันคุยกันน่ะ พ่อซื้อมันอยู่เด้
โอ้ย เดี๋ยวของข้างๆ คนเนี้ยว่ะ มันคือของเก่าเนี่ย
ไปหัวหน้าปีบ่
แม่น เดี๋ยวของเก่าเนี่ย
กองใต้ข้าง
เรื่อยๆ เรื่อยๆ มากองไหน
บ่แบ่งใหม่ได้ บ่แบ่งใหม่เด้อ
กองนี่จะว่ามัน
ถามบ่แบ่งใหม่นะ
อยู่ไกลนี่บ่ถึงเลย
บ่แบ่งใหม่แท้นะ
ไอ้ตีเดี๋ยวก็ถิ่มใหม่อ่ะ มันจะกองได้ยังนี่
มันคืออยู่บ่กองนั้น
คือ โอ้ย มัน
เอาเนื้อมาก่อน
เข้าใจอยู่เว้ย นี่เราเป็นคนให้กูนะ
กองนั้นเด้ เป็นจังได๋ซั่นนะ
กินนี่คือเดือนนี่ไก่เนาะ เอา ยังอีกคน
เดี๋ยวไม่
เพียบัดนี้ เอาอยู่เพียก็ได้
โอ้ย มันไหล
เวท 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 เวท
โอ้
ทางไหนมันอยู่บ้าน
มาแห่ดอก อย่ามาแห่
สายตา
มา คืออยู่ตัวเก็บ ไปกันตัวเก็บ
ว่าครับ
ไปกินขี้หมู อยากจะได้บ่ได้กินขี้หมู จะเอาเหรอ
บ่นะ
ย่างให้อ่ะ
เอาไปย่างเหมือนของพ่อเลย
ทั้งสองไว้
โอ้ย อันแก้วเพิ่นบอกแล้วว่าไม่เห็นไหมแก้วเพิ่นบอก
เอายังฟันลูกกันหมด
เอาก็ซับไอ้ขาไปแน่เลย
เอาเขาไปเอาอยู่
ใส่รถแม่นรถ ตกรถเอา
มึงถือว่าให้กูหักเลยบ่
ว่าหักยัง เอากำปืนไปต้องกำโดด
เออว่าจักแบงเลยขา
มา
หุ่นเรื่องอะไรวะ
ว่าไว้ฟัน
ฟันเพิ่น
ฟันออกอีกข้อนึงอีกข้อนึง
ต้องเอาไว้หรอกเอาไว้
อีกข้อนึงนะเอาอีกข้อนึง
บ่ปานไหน
บ่ปานใดมันบ่ผ่าน ไปไหน
เจ้าเพิ่น
เจ้ารถ
เอาลงไปเยอะ
เจ้าข้าว่า
เออแต่ว่าดอกบ่คือนะ รับส
โอ้ยผู้อื่นเอา
หม้
ไปย่างกินกัน
เอาต้องห่อ
เมื่อบันอิ่ม
บ่งามปานใดบ่คักปานใด
เอาไปเลยบักเกิดไงเจ็ดหา ก็มาใช่เรา ฮะ
บ่มี
ให้ค่าสถานที่เพิ่นนำแน่
แต่ว่าเจ้า
โอ้ยมันล่ะ
บ่อยากหรอกเดี๋ยวหาคนเฮ็ดนำ
บ่ก็ข้ามมาถึงเนี่ย บ่ไว้
ให้ค่าสถานที่เพิ่นนำแน่
เออบ่อยากหรอก ปากแห้งหลาย
โอ้ยไว้เป็นหลังดอก คิดหน่อยไว้
หาเงิน มีแม่มาก
โอ้ยังหลายดอก
ที่เราบ่ให้เราบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออกูอยาก กินก็พอแล้ว
เลี้ยงหายตัว
<laughs>
เอาไปยายกระดูกครับ ยายเนี่ย พอ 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 กระดูกมันถอดได้นะหมู
ไปหรอก ไปเลย
ตายเอาเงินสบาย
ปาดไปย่างครับ
อีกสอง
เดี๋ยวมันพวกเฮ็ดนำกันแล้ว สุดท้ายจั่งปันกัน จั่งว่ากัน
เอาไปใส่รถไว้
เออ ค่ารถ ค่ารถเรา ค่ารถเรา
ผมก็ใส่บาทเท่า
มีโตเนาะ มีโตไว้ล่ะ
หลายส่วน หลาย
โอ้ย หลายเติบอยู่เด้ ขี้ได้เด้
10 โลถึงบ่
โอ้ย ว่าแล้ว หลายกว่า 10 โลอยู่เด้ครับ
นี่บ่
ยังว่ามันติเหรอ เนื้อได้นี่
ใช่ เออ มัน
นั่นกระดูกต่างหากเลย
มันแหนมเลย ผ่านอยู่ ผ่านอยู่น่ะ
ผ่าน ผ่าน
ผ่าน โอ้โห ได้หมด
หลายเติบ แต่เนื้อสวยเนาะ
แต่เนื้องามอยู่
ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
ไขมันแทบบ่มีเลย
เออ ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เลือดใส่
เยี่ยมเลย
เอาตุ้งมาเลย ออกคลิปเจ็ดสองถุง เลือดใส่ต่างหาก สิแตก เอา หน่อยเด้อ
หลายหลาย
ใส่เลือดเข้ามาแม่
เอาเด้อ เอาเด้อ
หลายเลย หนักเลย
พี่ พี่ พี่
เอาเลยนะคนน่ะ
ตะซีนเนี่ยน่ะถุงเดียวเลย
เออ ถือว่าผ่าน
เออ ตะซีนเนี่ย อ๋อ นี่ถุงเลือด เป็นงานไอ้พวกนี้ มันให้ถุงเลือดตัวไหน
เอามายัง
เชียงใหม่ เชียงใหม่
โอ้ย บัดนั้นจังปันกัน
เขาได้แล้ว เขาปันกันแล้วเลย เขาแบ่งกันแล้ว
แล้วแต่เจ้า เจ้า
ผมเข้าพรรษาตัว
เอาใส่ซอยแล้วนี่
ใส่ซอยนะ
ใส่ถุงไว้
เอาใส่ ใส่ เขาเฮ็ด
ใส่รถ ใส่รถ ซ้อน ซ้อน ซ้อน
กองละเท่าไหร่ก่อนนี่
กองละ 1,000 พี่น้องได้หลายหลาย มาเอาเด้อ
จะแบ่งกัน
จักกองจักพูด
แบ่งด้วย
ของบักกัน บักกัน
ใส่สองถุงบ่
สั่งไว้แบ่งให้มันเด้อ เอา 1,000 เอา 1,000 ก็มาแบ่ง
เอาเนื้อ
แบ่งของ 500
เจ้ากองไหน
มาสั่นบ่ เอามาให้แม่ใหญ่
เอาไปให้แม่ใหญ่ 250 อยู่ มันจะเอาไปให้เราอีก 500
อ้าว สำหรับมื้อนี้ก็เบิดเวลาแล้วพี่น้อง มื้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม